สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการต่ออายุ VPS แล้วก็ Package ฝากรันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่เข้าสู่ระบบหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นให้กดล็อกอินโดย Facebook ครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ให้คลิกที่คำสั่งซื้อครับ จากนั้นจะเจออันแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดมีหลายอันเนี่ยให้เราเลือกอันบนสุดนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นคำสั่งซื้อนี่ครับ 12941 นะครับ แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยจะไม่เหมือนกับของผมนะครับ ให้เราจำเลขคำสั่งซื้อนี้ไว้ครับ หรือว่า Copy เลขนี้ไว้นะครับ จากนั้นครับให้เราไปที่แจ้งชำระเงินครับ พอมาที่หน้านี้นะครับ แจ้งชำระเงินเนี่ยก็ให้เราใส่เลขคำสั่งซื้อเมื่อกี้ไปครับ ก็คือตรงนี้จะต้องมีดอกจันด้วยนะครับ เพื่อความถูกต้อง จากนั้นใส่ยอดโอนครับ ก็คือของเราเนี่ยเป็นแพ็กเกจอะไรนะครับ หรือว่าใช้ VPS แบบไหนครับ 1 เดือน 5 6 เดือน 12 เดือนครับ ก็ใส่ยอดโอนที่ตรงนี้ได้ครับ จากนั้นก็ให้ใส่วันที่โอนให้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่โอนนะครับ นาที จากนั้นให้อัปโหลดหลักฐานครับ ให้อัปโหลดเป็นสลิปไฟล์นะครับ เป็นสลิปของที่เราโอนเข้าบัญชีนี้นะครับ จากนั้นถ้าเกิดมีหมายเหตุนะครับ ก็สามารถใส่หมายเหตุนี้ได้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้ไปที่แจ้งชำระเงินนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการชำระเงินนะครับ การต่ออายุของ VPS แล้วก็ Package ฝากรันเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ